อันนี้ก็จะเป็นบ่อเงินบ่อคำนะครับผมที่ ยาคูนะครับผม ยาคูสมัยก่อน แก เอาเงินเอาคำมาไว้ตรงนี้นะครับผม เอายาสูบยาเส้นแล้วก็ของเส้นไหว้นะครับ มาวางตรงบริเวณนี้ เป็นขี้กั่วอยู่นะครับผม ที่เขาได้ มัดแล้วก็มัดลวดนะครับผมเพื่อที่จะจุดบั้งไฟตรงบริเวณนี้นะครับ ปัจจุบันก็ ไม่ได้ขึ้นมาจุดแล้วนะครับนี่ก็คนยกแล้วก็มาโกบทับไว้นะครับผม จริงครับผมแล้วก็จะเดิน ลงไปทางหน้าผานะครับ แล้วก็จะเลาะเข้ามาตรงนี้นะครับ สวัสดีครับผม พรานหมี นะครับ วันนี้ก็จะพา ทีมงานนะครับผม มา หาเลาะเที่ยวป่านะครับผมน่าจะมาดู กุฏิพระร้างนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าศาลนะครับผมบ้านผมเอิ้นศาล แล้วก็จะชมวิวบรรยากาศนะครับผม ตรงนี้จะเป็นหน้าผาทั้งหมดนะครับ นี่ก็จะเป็น หน้าผาซึ่ง วัดที่นะครับวัด กุฏิพระนะครับผมกุฏิพระก็จะอยู่ตรงบริเวณ ข้างล่างตรงนี้นะครับผม ซึ่งมีรากไทรนะครับผมรากไทรต้นไม้นี่ก็อยู่ข้างล่างนี่ นะครับผมแล้วก็จะเดิน ลงไปทางหน้าผานะครับ แล้วก็จะเลาะเข้ามาตรงนี้นะครับ
อันนี้ก็รอยพุทธบาทเลย
แม่น คล้ายๆรอยพระบาทเขาก็เลยเอาหินมาก่อไว้ จริงๆนะมันเป็นอันบ่อน้ำที่เขาเอิ้นว่าเขาเซิงเงินเซิงทองแต่กี้หนะ ชาวบ้านเชื่ออย่างนั้นแล้วมีคนนะมาเอาเงินทีนี้นะ
ลึกเลย
แล้วก็จะมีเอ็นหินอีกตัวพุนที่เขาเสริงเงินเสริงคำไว้สมัยตะกอน เอาไม้มาซักเบิ้งว่าเลิกบ่เลิกฮะ
ประมาณหัวเข่า
นั่นนะไม้นะ ไม้มาซักเบิ้ง นี่เดี๋ยวชาวบ้านว่าวันเขามาเสริงเงินเสริงคำตะกอนนี่
โอ้ เพียงกับหัว เพียงเอว
พี่แห้งแอวได้
ขา
แต่ตัวนั้นเลิกจริงๆนะผู้ตัวนั้นนะ
อึ้งอ่างเลย
บ่อเงินบ่อคำไปได้ไหม ลงไปงมทำไม อันนี้ก็จะเป็นบ่อเงินบ่อคำนะครับผมที่ ยาคูนะครับผม ยาคูสมัยก่อน แก เอาเงินเอาคำมาไว้ตรงนี้นะครับผม เยอะมากเป็นเงินสมัยก่อนนะครับแล้วก็จะมีชาวบ้านนะครับผมที่ โลภมากนะครับผมอยากได้สิ่งของตรงบริเวณถ้ำตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นโถงเหมือนไหนะครับลงไปนี่ เนี่ยครับ นี่ครับก็ ผมได้ยินชาวบ้านเล่ามานะครับตรงบริเวณถ้ำแห่งนี้ก็คือ ชาวบ้านนะได้ขึ้นมาเอาสมบัติจากตรงบริเวณนี้นะครับผม ซึ่งสิ่งที่เขาได้ก็คือจะเป็นไหโบราณนะครับผมไหทองคำแล้วก็จะเป็นเงินสมัยก่อนและสิ่งสำคัญก็คือ ค้องนะครับผมค้องหรือระฆังนะครับที่เขาพระเอาไว้ตีในสมัยก่อนนะครับพระก็จะเอามาหย่อนหย่อนหย่อนทิ้งไว้ในตรงบริเวณรูนี้นะครับผมลึกก็ประมาณ3เมตร นะครับผมประมาณ 2-3 เมตรนะครับผมแต่ว่าข้างล่างจะเป็นเหมือนน้ำเต้านะครับผมจะตรงนี้จะ เป็นปากน้ำเต้าแล้วข้างในก็จะเป็นโถงใหญ่นะครับซึ่งคนที่เอาไปก็ตอนนี้ก็คือได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับผมเพราะเกิดจากความโลภ น่าจะผีเฮ็ดนะผมบ้านผมก็เกิดจากสิ่งลี้ลับสิ่งอาถรรพ์นะครับ ที่ได้ทำ กับคนที่โลภมากนะครับผมนี่ ในวันพระก็จะมีคนมาจุด เทียนนะครับผม ก็เป็นจุดธูปเทียน ตรงบริเวณทางปากถ้ำนะครับผมนี่ จริงๆผมสามารถลงได้นะครับแต่ว่า มันค่อนข้างจะอันตรายไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างในนะครับอาจจะมีงูก็ได้ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นดินนะครับที่ พระเกจิแก ใช้มนต์คาถานะครับเพื่อที่จะ เอามาวางไว้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแผ่นนะครับนี่เป็นแผ่นหินขนาดใหญ่เลยนะครับ ที่พระเกจิแกใช้ อาคมแก่งกล้านะครับผมยกก้อนหินแผ่นหนึ่งเพื่อจะมาปิด ตรงบริเวณปากถ้ำตรงนี้นะครับผม นี่ครับ อันนี้เขามีความเชื่อว่า เป็นเจดีย์นะครับผมเป็นเจดีย์ของพระ ที่มาอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับผม ข้างบนก็จะมีก้อนหินนะครับผม ก้อนหินสี่ก้อนที่ เขาเอามาวางไว้นะครับ ส่วนผมก็ไม่ได้ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ทุกๆปีนะครับผมจะเป็นพิธีกรรม จุดบั้งไฟเขาก็จะเอาข้าว เอายาสูบยาเส้นแล้วก็ของเส้นไหว้นะครับ มาวางตรงบริเวณนี้ นะครับผมเราก็จะสามารถเห็นได้ว่า จะมี เศษถ้วย ข้าวของเครื่องใช้ นะครับนี่ แล้วก็จะเป็นว่านอันนี้จะเป็นว่านทั้งหมดนะครับผมก็จะมีก้อนหินก้อนดินมาเรียงไว้ แล้วเขาก็จะจุดบั้งไฟนะครับผมเขาก็จะจุดบั้งไฟตรงบริเวณ หน้าถ้ำไม่ใช่หน้าถ้ำนะครับ ตรงบริเวณ ลานนะครับผม ตรงนี้จะเป็นลานเดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับผมแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนที่จุดแล้วครับผม เขาไปจุดตรงบริเวณ ลานข้างล่างแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นเชือกอัน ผูกบั้งไฟนะครับผม นี่ครับ นี่ยังเป็นขี้กั่วอยู่นะครับผม ที่เขาได้ มัดแล้วก็มัดลวดนะครับผมเพื่อที่จะจุดบั้งไฟตรงบริเวณนี้นะครับ ปัจจุบันก็ ไม่ได้ขึ้นมาจุดแล้วนะครับนี่ก็ยังเป็นเห็นเป็นเศษเป็นเศษอยู่นะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับผมที่ อยากจะให้ดูนะครับ หินก้อนนี้ตอนที่ผมยังอายุประมาณ 15 ปีนะครับก็จะมีรูปร่างแปลกนะครับผม ผมก็จะเห็นน้ำเต้านะครับผมน้ำเต้าหินนะครับ ไม่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรนะครับแต่บ้านผมเรียกว่าน้ำเต้าเย็นนะครับซึ่งเป็นเครื่องปั้นดินเผาในสมัยก่อนนะครับผม เป็นเครื่องปั้นสมัย น่าจะนานมากๆแล้วนะครับผมเป็นเครื่องปั้นดินเผา ที่ มาวางไว้ตรงนี้นะครับผมปัจจุบันก็คือ 3-4 ปีหลังไม่เห็นแล้วนะครับผม น่าจะมีคนเอาไปแล้ว นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์จริงๆนะครับ นี่ครับ ก็คือเหมือนมีคนยกแล้วก็มาโกบทับไว้นะครับผม จริงๆตรงนี้ก็ มีหลุมอีกหลุมหนึ่งนะครับผม นี่ครับเขาเรียกว่าหลุมเงินหลุมคำเหมือนกันนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นโถงนะครับโถงใหญ่ๆแล้วก็จะมีใบไม้ทับถมไปแล้วนะครับผม เฮ้ยเหมือนมีกระป๋องนะครับผมเหมือนมีเศษกระป๋องแล้วก็เป็นเศษพลาสติก เดี๋ยวผมจะหาไม้นะครับผม ก็น่าจะหาไม้มาเขี่ยให้ดูนะครับ นี่ผมเจอไม้แล้วนะผมไม่รู้ว่าก็เป็นกระป๋องอะไรนะครับ หรืออาจจะเป็น สมบัตินะครับ อันนี้เป็น ขวดน้ำ โอ้นี่ครับผม เจอจริงๆ โอ้โห อ๋อเป็นกระป๋องนมนะครับผม เป็นกระป๋องนมสมัยก่อน ไม่ใช่สมัยก่อนน่าจะเป็น นมข้นนะครับเป็นนมตามะลิ นี่ครับน่าจะใช้ทำตะเกียงนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาให้ดูเฮ้ยตกอีกแล้ว โอ้ โอ้นี่ก็มีอีกเหมือนกันนะครับผมนี่ โอ้โห มีเยอะมาก เดี๋ยวผม ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะครับผม โอ้ผมเอาขึ้นมาไม่ได้นะครับผม ก็มีประมาณนี้แหละครับผมแล้วก็ผมไม่อยากนานตรงภูเขาลูกนี้เยอะมากนะครับผมเพียงแต่ว่า
มีตำนาน
ผมยังถามชาวบ้าน ไม่ชัดเจนนะครับผมแค่ถามว่าตรงบริเวณนี้มีอะไรเป็นพิเศษไหมครับแบบเกี่ยวกับสิ่ง สมบัติหรือ อะไรนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ตามที่ผมพาไปดูนะครับก็จะมีหลุมที่พระนะครับผมที่เคยอาศัยอยู่ตรงบริเวณนี้ เอาของเก่ามาไว้นะครับผมก็จะมี ของเก่า พวกเงินพวกไหทองคำนู่นนี่นั่นนะครับผมตรงบริเวณหลุมที่ผมได้พาไปดูนะครับผม จริงๆผมก็ สำรวจ ไม่เยอะนะครับผม นี่ครับเฮ้ยเหมือนเป็นถ้ำนะครับผม โอ้เหมือนเป็นร่องหินถ้ำเข้าไปแต่ก็ ผมก็จะไม่เข้าไปนะครับผม ผม ก็จะเดินเลาะๆตรงบริเวณนี้นะครับ เพื่อที่จะพาทุกท่านไป ชมหินแปลกๆนะครับ แล้วก็ หาเห็ดไปด้วยนะครับผม ตรงบริเวณ นี้ โอ้ หินเป็นรูปร่างแปลกประหลาดจริงๆนะครับผม เหมือนเป็นแท่งหิน แล้วก็ เป็นหมวกนะครับผม อันนี้ก็คือน่าจะเป็นหมวกแล้วก็วางทับไว้นะครับเหมือนเป็นเห็ดนะครับผม นี่ก็เป็นเหมือนเห็ด นี่ ตรงนี้เหมือนกันนะครับผม รูปร่าง ลักษณะก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันกับ ตัวนั้น โอ้ ข้างในก็จะ มีอัน เขาเรียกหมากกระบกนะครับผม บ้านผมเรียกว่าหมากกระบก ซึ่ง จะเป็นกระแตนะครับผมกระแตหรือว่ากระรอกนะครับที่มากินหมากกระบกอันนี้นะครับ จริงๆ มันเกิด ไม่ใช่มันเกิดนะครับมันหล่นนะครับผมบ้านผมมันหล่นตาม โคนต้นไม้นะครับผมมันร่วงหล่นจากต้นแล้วก็สัตว์ป่านะครับผมอย่างเช่นกระรอกหนูกระแตนู่นนี่นั่นนะครับก็คาบขึ้นมากิน แล้วก็ มาอาศัยอยู่ใน เพิงหินตรงนี้นะครับผม นี่มันก็จะเจาะเป็นรูนะครับผมไปเจาะเป็นรูแล้วก็ แทะกินในส่วนของข้างในนะครับผมข้างในเม็ดมะกระบอกก็จะเป็นสีขาว นะครับ รสชาติก็จะมันๆอร่อยมากนะครับผมเวลา ผมขึ้นป่าขึ้นเขาผมชอบผ่ามะกระบอกกินนะครับผม ก็ เทียบได้ก็น่าจะแอลมอนด์นะครับผม น่าจะประมาณแอลมอนด์อีสานน่าจะประมาณแอลมอนด์ต่างประเทศนะครับผม ป่าครับผม ผมมาเจอเหมือนมีคนมาหักไม้นะครับผม นี่ น่าจะหักไม้เหมือนทำพิธีอะไรสักอย่างนะครับ นี่ครับ โอ้ย หักไม้เป็นแบบ เป็นมัดนะครับผม หักไม้เป็นมัดไว้นี่ เป็นมัดเป็นก้อไว้แล้วก็มาวางไว้ตรงบริเวณหินขด ใหญ่ๆอันนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าเขามา มัดไว้ทำไมนะครับ แล้วก็หินก็จะมี รูปทรงรูปร่างแปลกๆนะครับ เห็ดเผาะออกเยอะมากนะครับผมตรงบริเวณนี้ถ้าเกิดว่า ในช่วงหน้าฝนนะครับในช่วงหน้าฝน เห็ดก็จะออกตรงบริเวณนี้ก็จะมีเห็ดละโงกนะครับผมเห็ดละโงก เห็ดเผาะ เห็ดสมปินะครับผมบ้านผมเรียกว่าเห็ดสมปิ ออกแถวนี้โอ้ผมมาเก็บแทบบ่อึดบ่แผะนะครับผม มาเก็บจนเอากระต่านะผมกระต่าใบเดียวไม่พอนะครับ ต้องเอามา2กระต่าเพื่อจะมาหาเห็ดลงไปนะครับผม เฮ้ยเหมือนมีอะไรทองทอง โอ้โห เป็นห้องน้ำเก่านะครับผมเป็นห้องน้ำเก่าของวัดร้างนี่ครับศาลาวัดร้าง เวลามาหาเห็ดกลางคืนผมก็ไม่ชอบมาผ่านแถวนี้นะครับผมเพราะว่า ผมรู้สึกว่าผมน่ากลัวผมก็เลย ไม่มานะครับมันก็จะ ผุพังไปหมดแล้ว แล้วอีกอย่างก็ ดูสิครับ ดูสภาพได้เลย ผมก็ไม่อยากมาหรอกครับ อันนี้ถ้าเป็นกลางวันผมมาหาเห็ดมาหาหน่อไม้มาหาผักหวานก็มาได้นะครับผม แต่ถ้ามากลางคืนก็คงไม่มา แล้วนี้ก็จะเขียนว่า อนิจจังนะครับผมอนิจจังทุกขังอนันตรา ไปครับผมเพื่อนๆผมก็ไม่รู้ไปไหนแล้วนะครับ ก็คงได้ตามหาเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าผมก็ได้แยกจากเพื่อนๆมาดูไหนะครับ ไปมาดูอันไหสมบัตินะครับผมไหสมบัติที่ ผมได้เล่าไว้เกริ่นๆนะครับผม โอ้ วันนี้อากาศก็ค่อนข้างจะครึ้มนะครับผม ครึ้มแดด
พรานหมีไปไหนต่อเลยครับ
หมดแล้วครับผมก็มีแค่นี้
โอ้อันนี้เป็นแท่งน้ำ ที่เคยใช้ใช่ไหม เฮ้ยมันทำไมมีน้ำนะ
น้ำลงมาจากภูเขา
โอ้นะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ
ใช้ได้ให้แล้วนี่ทีนี้ถ้าเจ้าเปิดตรงบริเวณนี้มันก็จะออกเลย
โอ
โอ้บงนะ
้ หนอน โอ้โหตรงจานน่าจะเป็นจานขันห้าหรือเปล่าครับทำไมมีหนอนเต็มเลยนะ
โมแมนมันเป็นจานเขาล่องน้ำซื้อๆน้ำเย็นมากนะเจ้าเปิดดูไหม
ไหนผมขอ โอ้มีน้ำนะผม
เย็นได้
โอ้น้ำใสมากเลยนะ
ใสและเย็นนะ
โอ้โห
สามารถล้างหน้ากินได้นะกินได้
ครับ นี่ครับน่าสายน่าจะต่อมาจากบนภูเขาเลย ฝั่งนู้นมีอีกไหม
บ่มี
เห็นไหมครับหินก้อนนี้
หิ นมันแปลกประหลาดแท้ไดนี่นะ
มันตั้งตระหง่านอยู่ แบบลูกเดียวเลยนะ ไม่เหมือนหินจะหล่นลงเลยนะครับ
ผมคิดว่าตรงบริเวณเนี่ยน่าจะเหมือนแบบเมืองลับแล
โอ้
แต่ว่าบ่แม่นตรงบริเวณเนี่ยผูกข้างหน้าผูก ข้างหน้าจะเป็นเหมือนแบบ
อ๋อ โอ้
เป็นเมืองเมืองนึงนะเป็นหินที่ค่อนข้างจะ
ฝั่งนู้นก็สวยครับ เดี๋ยวผม
อัศจรรย์
โอ้พาดูฝั่งนี้ก่อนครับผม
โอ้โห นี่ก็คือคุณไอแบ็กนะครับผมเก็บผักหวาน
มีเข้ามาด้วยเหรอครับคุณแม่
มีผักหวานกกใหญ่ใด
โอ้โห นะครับตรงนี้เป็นสะพานเดินนะจะหักไหมครับโอ้สูงอยู่นะ
เป็นหน้าผาทั้งหมดด้วยนี่
เดี๋ยวนะเช็คความแข็งก่อนนะครับผม
<laughs>
โอ้ มีผักหวานต้นบางใหญ่นะครับผม
โอ้โหคุณจะเอาไปไหนนี่
ใส่ต้มมาม่า
โอ้โห
โอ
ทีม้งานมาแล้วบอก
ครบทีมนะครับผมนี่
จุดนี้สวยมากเลยเนาะ
พวกคุณไปไหนมานี่
โอ้
นี่ตอนนี้
ก็คืนไหมเรา
ทีมงานมาแล้วนะผม
โห ตรงนี้น่าจะเป็นกุฏิร้างเก่าใช่ไหมครับ
แมนอันนั้นก็เป็นเก่าล้างเหมือนกัน
ซึ่งผมตอนนี้เก็บผักหวานเนาะ
สวยงามเลยในกุฏิเนี่ย
เฮ้ยแปลกมากเลยเนาะแปลกหินก้อนนี้นะเห็นไหม
มันดอกเห็ด
เหมือนมีคนยกมาไว้เลยเนาะคล้ายๆกันเนาะไอ
ครับผม ตอนนี้ผมก็จะพาทุกท่านไปดูอัศจรรย์หินนะครับผม หินที่มี รูปร่างลักษณะแบบเหมือนเป็นประตูสู่เมืองลับแลนะครับผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นทางไปนะครับผมแล้วอีกสองฟากทางก็คือ จะเป็นโขดหินที่ขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นสายท่อน้ำของพระนะครับผม ที่ใช้น้ำจากภูเขา นี่ครับ เหมือนมีคนเอามาวางนะครับผมนี่ เหมือนมีคนเอามาวางหินแบบทับซ้อนกันขึ้นไปนะครับ ไม่รู้ว่าเขายกขึ้นไปได้ยังไง นี่ครับอัศจรรย์มากๆเลย นี่ครับ โอ้โห โอ้ มีการทำรั้วด้วยนะครับผม น่าจะเป็นชาวบ้านนะครับผมที่มาทำรั้วกั้นนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้วัวควายนะครับผม วัวควายลงไปกินข้าว นะครับ นี่ครับหินที่ผมว่านะครับก็จะมีลักษณะแบบ โห ดูแปลกตามากๆเลยนะครับผม นี่ หินค่อนข้างดูแปลกตา นั่นครับ คือเข้ามาตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นป่าที่เขียวขจี นะครับผมเป็นป่าที่เขียวขจีมากๆแล้วก็ จะมีดงผักหวานแล้วก็ดงเห็ดดอกกระเจียวนะครับตรงบริเวณป่าแห่งนี้ นี่ผมก็จะพาทุกท่านมา ดูหินรูปร่างที่แปลกประหลาดเหมือนแบบ เหมือนตึกสูงๆนะครับผมเหมือนตึกประมาณ3ชั้นนะครับผม 2-3 ชั้นนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนอันหลังคานะครับผม โอ้โหอัศจรรย์มากๆเหมือนอันเขาซ้อนหินขึ้นไปนะครับตัวนี้ก็ได้ นะ นี่ก็จะเป็นทางลงไปนะครับผม โอ้เหมือนมีอีกชั้นหนึ่งนะครับอยู่ข้างหน้านู่น โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้เหมือนมี คนทำทางลงนะครับผมนี่ เขาเอาหินนะครับมาเรียงเรียงเรียงเหมือนเป็น ทางเดินลงมานะครับ อ๋อ เป็นเพิงถ้ำนะครับผมนี่ ตรงนี้จะเป็นเพิงถ้ำก็ว่าทำไมเขาถึงเอาดินมาเรียงเรียงเรียงลงมานะครับผม เพิงถ้ำน่าจะหลบฝนหรือเปล่า นี่ครับผมตรงนั้นก็จะเป็นเพิงหินเหมือนกันนะครับ ซึ่งต้นไผ่ต้นอะไรก็ขึ้นเต็มแล้วนะครับผมแต่ถ้ามีต้นไผ่ออกผมก็จะ เก็บเอามือแกงนะครับผมแต่ว่ายอดมันไม่มีเลย ถ้ามีก็จะเก็บทันที โหอัศจรรย์จริงๆครับ รูปร่างสวยงามมากๆเลยนะครับผม เป็นหินที่ น่าทึ่งเพราะว่ามันเป็นสี แดงๆดำๆ ปะปนกันไปนะครับผมเหมือนเป็นลวดลายศิลปะ ไปครับผมขึ้นไปหาทีมงานกันดีกว่า แต่ว่าคงได้ปีนหินขึ้นไปนะครับผม เพราะว่าตรงบริเวณนี้จะเป็นหน้าผาทั้งหมดมันไม่สามารถขึ้นได้นะครับผม นอกจากเราจะ เดินย้อนนะครับผมเดินย้อนขึ้นไปทางเดิมแต่ผมก็ไม่ได้เดินย้อนขึ้นไปทางเดิมนะครับ ครับผมสำหรับผมพรานหมีนะครับก็ได้พาทุกท่านมาชมสิ่งอัศจรรย์นะครับผมที่อยู่บนภูเขาตรงบริเวณนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นหลุมสมบัตินะครับผมหลุมสมบัติหลุมหีบเงินไหโบราณนะครับผม แล้วก็หินรูปทรงลักษณะแปลกๆเหมือนเมืองโบราณนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็จะได้เดินทางลงไปข้างล่างนะครับผมเพื่อที่จะไปรับประทานอาหารนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามการรับชมมาจนจบคลิปนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยครับสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับเจอกัน EP หน้านะครับผม